มีแบบขึ้นไปพอสูงใช่ปะแล้วมันจะปล่อยอารมณ์อ่ะพอบอสขึ้นไปถึงจนสูงเสร็จอ่ะหลังจากนั้นอ่ะไม่รู้เรื่องเลยนะหลับตาแล้วก็ ของเล่นเด็กๆอะไรพวกนี้ยังทำอะไรแล้วได้ไม่มีเสียงแล้วนะครับวันนี้ก็ พอกันแค่นี้สำหรับเครื่องเล่น สวัสดีครับสวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่องทีฟเน็ตนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนสยามทะเลกรุงเทพนะครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะเป็นครั้งแรกที่ได้มาที่นี่ก็คือเราเป็นเด็กบ้านนอกใช่ปะเวลาเราดูทีวีอะไรเงี้ยก็จะเห็นแบบว่าเขาโฆษณาอะไรนะสไลเดอร์ที่สวนสยามนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นนะครับรู้สึก เหมือนทำ goal ของชีวิตสำเร็จการมาสวนสยามนะครับผมและที่สำคัญวันนี้เลยเรามากับแขกพิเศษ นี่ Samsung Galaxy เอ ห้าสิบสอง นะครับผมสีสวยมากน่ารักมากเหมาะกับคนหวานๆแบบเรานะครับผม
I think I love you.
เราจะมาพิชิตโกมที่เราบอกมาเล่นสไลเดอร์นะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องโทรศัพท์ที่มันสามารถกันน้ำได้นะครับผมซึ่งเจ้าตัว Samsung Galaxy เอ ห้าสิบสอง เนี่ยก็คือกันน้ำได้ตามมาตรฐาน ไอ พี หกสิบเจ็ด นะครับผมแล้วก็มี Super เอ ไอ Camera Pro Plus ซึ่งเหมาะสำหรับสายสร้างคอนเทนต์แบบพวกเรานะครับผมแล้วก็ยังเหมาะกับสาย cafe hopping ต่างๆเลยนะครับผมโอเคซึ่งวันนี้ที่อยากลองอีกอย่างหนึ่งก็คือบอสเนี่ยไม่ได้เอาแบตสำรองมาเลยเพราะเขาบอกว่าเจ้าตัว Samsung Galaxy เอ ห้าสิบสอง เนี่ยแบตสามารถอยู่ได้ถึง สอง วันนะเราก็จะมาดูกันว่าวันนี้เราจะอยู่ที่สวนสยามเนี่ยเราจะใช้แบตหมดไหมตอนนี้มี แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะโอเค let's go ไปเล่นเครื่องเล่นกันทุกคน ครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเครื่องแรกกันนะครับชื่อว่า Balloon Race โอเคเดี๋ยวเราไปต่อคิวกันรู้สึกว่าไม่มีคิว โอเคครับ let's go อ่าทุกคนมาแล้วครับก็เจ้าเครื่อง Balloon Race เนี่ยเป็นอะไรที่ ทำอะไรผมไม่ได้เลยนะอ่านี่นี่นี่ เรามีหลักฐานจากคลิปนะทุกคน ว่าหน้าเรานิ่งมาก ดู <laughs> เฮ้ยแต่อันนี้ภาพมันไม่สั่นเลยนะทุกคนดูดิ เห็นปะ ภาพคนนิ่งเพราะว่านี่เลยหาของนิดนึงเจ้า Galaxy เอ ห้าสิบสอง ห้า จี เนี่ยเขามีระบบ Stabilizer นะด้วย โอ เอส กันสั่นแล้วยังมีโหมดที่บอสถ่ายเนี่ยก็คือเรียกว่า Super Steady Video ทำให้ภาพเนี่ยนิ่งมากๆเลยนะทุกคนแล้วก็สีสวยนะดูดิ บอกว่าไม่กลัวแต่ดูหน้าตอนที่ถ่ายวิดีโอ ช่างมันทุกคนเอาเป็นว่าอันเนี้ยเด็กน้อยมากเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรที่มันแบบว่า เหมาะสำหรับผู้ใหญ่แบบเราเล่นกันดีกว่านะทุกคน Let's go โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ ไวกิ้งไวกิ้งแต่ว่าเครื่องนี้เราขอผ่าน เครื่องเครื่องมีประวัติงี้ ประมาณมสามเล่นเครื่องเล่นกันที่หนึ่ง เดินเข้าไปปุ๊บเจอเนี่ยเครื่องแรกเลยเราด้วยความที่เป็นเด็กบ้านนอกไม่เคยไปสวนสนุกเราก็ไปเลย เฮ้ยไวกิ้งเปล่าไวกิ้งเปล่านำทีมเลยนะตอนแรกอะรู้สึกว่าแบบโอ้เด็กน้อยพอเริ่มแรงเริ่มแรงอยากอ้วกตอนนั้นอะจำได้ว่าพออยากอ้วกเสร็จปุ๊บ พยายามแบบมีสติที่สุดนะทุกคนพอลงมาก็คืออ้วก แล้วหลังจากนั้นอะเป็นเครื่องแรกที่ไปเล่นตอนที่ถึงสวนสนุกเลย แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้เล่นอะไรอีกเลยทั้งวันก็คือนั่งซึมแล้วก็ดูคนอื่นเล่นเพราะฉะนั้นเครื่องนี้ ขอบายนะ คือเพลงนึกว่าอยู่ผับ คนตอนนี้เราก็มาเจอเครื่องเล่นที่เหมาะสำหรับเรานะครับเครื่องเล่นสำหรับผู้ใหญ่ ปะคือเดี๋ยวมันจะมี story ที่อยากอยากจะเล่าว่าทำไมอยากมาเล่นอันนี้นะโอเคไปช่วงก่อนบอสดูเลขาคิมเลย แล้วมันจะมีฉากที่แบบพระเอกปะเขาไปสวนสนุกแล้วก็เล่นอันนี้กับนางเอก มันก็เลยเป็นอะไรที่ฝังใจว่าสักวันหนึ่งเราก็อยากมี moment มาเล่นม้าหมุนบ้างนะครับ จบแค่นี้แหละ เอาเป็นว่าไม่กล้าเล่นอันอื่นเพราะว่าเราขี้กลัวมีบอลลูนเลย คือโคตรกลัว เดี๋ยวเราไปเล่นเขาเล่นอันนี้กันแล้วนะครับผมแล้วก็จะถ่ายรูปมาฝากเพราะว่าอยากมีแบบว่า feel ถ่ายรูปบนม้าหมุนโอเค คนหลังจากที่ว่าไปเล่นม้าหมุนมานะครับก็คือเครื่องเล่นสำหรับผู้ใหญ่นั่นเองนะครับผม ก็คือเมื่อกี้พอขึ้นไปเสร็จปุ๊บวันนี้ยังไม่มีรูปบอสก็เลยลองใช้โหมด Single Take Single Take คืออะไรใช่ไหม Single Take เนี่ยก็คือเป็นระบบ เอ ไอ นะครับที่เขาจะประมวลผลให้เราก็คือการถ่ายภาพครั้งหนึ่งเนี่ยจะมีทั้งภาพแล้วก็วิดีโอนะครับทุกคนซึ่ง Single Take เนี่ยทำให้ผลลัพธ์ที่เราถ่ายออกมาเนี่ยสูงสุดถึงเก้าแบบนะครับผมก็จะมีพวกภาพภาพเนาะภาพนิ่งมีวิดีโอวิดีโอ hyperlapse นะครับแล้วก็วิดีโอ loop คล้ายๆกับพวกบูมแมลงอะไรพวกนี้นะครับผมเนี่ยบอสจะเปิดให้ดู ก็คือจะมีแบบนี้นะครับมีขาวดำอ่า มีภาพ capture อะไรแบบนี้ครับวิดีโอนะ โอเค อย่างบางครั้งบอสเป็นคนขี้เกียจถ่ายรูปนี้ใช่ปะบอสก็จะแบบว่าถ่ายรอบเดียวได้ทุกอย่างมันก็สามารถสบายโอ้ยรถมานะครับทุกคนจริงๆอยากเล่นอันนี้แต่บูมเมอแรงอ่ะคิดอยู่กลัวปกติเราเล่นอะไรแต่มันเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะครับเด็กๆนี้เราไม่เล่นกันโอเคเดี๋ยวจะมาเล่นอะไรขอไปคิดก่อนนะครับตอนนี้ขอไปหาอะไรกินก่อนร้อนมากทุกคน นี่ก็มาเจอของเล่นเด็กๆอยู่แล้วตัดสินใจว่าไหนก็ไหนๆเราเล่นอะไรที่เขาเขาเด็กๆเขาเล่นกันก็ได้นะครับผมหยอกหยอกก็คือเดินหาทุกอันแล้วรู้สึกว่าน่ากลัวทุกอันเลย แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไหนๆก็มาก็ตัดสินใจว่าเออเนี่ย Vortex เพราะว่าสีมันสวยดีก็เลยอยากเล่น แต่ว่าก่อนเล่นเนี่ยก็เลยคิดว่าจะถ่ายรูปกับอันนี้ก่อนโชคดีนะครับที่เราเอาตัวนี้มา Galaxy เอ ห้าสิบสอง เครื่องเนี้ยเขามีโหมดชื่อเรียกว่า My Filter ซึ่ง My Filter นะครับสามารถสร้างฟิลเตอร์ได้ทั้งหมด เก้าสิบเก้า แบบก็คือมันจะมีฟิลเตอร์ที่อยู่ในเครื่องเนาะหรือว่าเราจะมี inspiration ก็คือไปเอาโทนสีที่เราชอบนะครับมาลงในเครื่องนี้แล้วระบบ เอ ไอ ของเครื่องนี้ก็จะทำการประมวลผลเวลาสมมุติว่าบอสไปถ่ายอย่างงี้ใช่ปะบอสเปิดโหมด My Filter แล้วก็เลือกฟิลเตอร์ที่บอสชอบแล้วพอเราถ่ายเสร็จอะรูปที่ออกมาก็คือจะเป็นรูปที่ เป็นโทนสีที่เราชอบเลยนะซึ่งตรงที่ขี้เกียจถ่ายรูปแล้วก็ขี้เกียจแต่งด้วยนะครับผมโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมาลองโหมดนี้ให้ดูนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวจะเอาภาพมาแชร์ปั๊บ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 อย่างนี้เลยโอเคไปถ่ายก่อน ครับทุกคนครับตอนนี้บอสก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับผมแต่ตอนนี้ขอไปเล่นนั่งก่อนเพราะว่าเหมือนเหมือนมีคนเขารอคิวอยู่นะของเล่นเด็กๆอะไรพวกนี้จะทำอะไรเราได้ไหมนะเดี๋ยวมารีวิว โอเคไป เฮ้ยมันโคตรน่ากลัวเลยของเล่นเด็กๆอะไรพวกนี้จะทำอะไรเราได้เราจะไม่มาสัมผัสอะไรพวกนี้อีกโอ้ คือเมื่อกี้ตอนขึ้นไปอ่ะ คือมันจะมีแบบขึ้นไปพอสูงใช่ปะแล้วมันจะปล่อยอารมณ์อ่ะพอบอสขึ้นไปถึงจนสูงเสร็จอ่ะหลังจากนั้นอ่ะไม่รู้เรื่องเลยนะหลับตาแล้วก็ ของเล่นเด็กๆอะไรพวกนี้จะทำอะไรเราได้ไม่มีเสียงแล้วนะครับวันนี้ก็ พอกันแค่นี้สำหรับเครื่องเล่น อ่ะทุกคนเดี๋ยวดูรูปยังไม่หายเหนื่อย เฮ้ย ดูนี่ดิ เจ๋งมากแบบอ่าคือรู้มาว่าจอของเขาเนี่ยใช้เป็น Super AMOLED นะซึ่งสามารถคมชัดเวลาอยู่ภายใต้แสงแดดร้อนๆนะแล้วก็ถนอมสายตาอ่ะโอเคแค่นี้จบอ่ะดูรูปต่อ นี่ เฮ้ยภาพสวยมาก เหมือนเหมือนเหมือนสีฟิลเตอร์ที่เราเลือกมาเลยอ่ะเฮ้ยดีมาก เจ๋ง ขอพักก่อนแล้วกันไม่ไหวแล้วเดี๋ยวขอไปหาอะไรกินแป๊บนึงนะทุกคนกินนงกินน้ำให้รู้สึกสดชื่นตอนนี้ จะเป็นลมโอเคครับหาอะไรกินแป๊บนึง ครับทุกคนครับตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงแล้วนะครับผมหลังจากที่เราเล่น Vortex ไปแล้วก็หมดสภาพตอนแรกบอกว่าจะไปเล่นเครื่องเล่นอื่นก็ไม่อยากเอาชีวิตไปเสี่ยงครับตอนนี้ก็มืดมากช่วงนี้มืดเร็วมากนะครับหกโมงแล้วก็อ๋ออย่างนึงก็คือพอตอนนี้มันมืดใช่ปะบอสก็เลยใช้โหมดนี้ Dark Mode นะทุกคนมันจะเป็นโหมดที่ใช้สำหรับการเล่นโทรศัพท์ในกลางคืนนะครับเนื่องจากบอสอ่ะเป็นคนสายตาสั้นเวลาทำอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องค่อนข้างถนอมสายตานะครับผมก็ไม่อยากให้ค่าสายตาเพิ่มไปกว่านี้แล้วนะครับผมซึ่งเจ้าตัวนี้จอบตอบโจทย์มากเลยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างเลยโอเคทุกคนอีกเรื่องนึงที่อยากจะพูดถึงก็คือเรื่องแบตเตอรี่นี่ จำได้ป่ะที่ตอนแรกที่เราเปิดคลิปไปมันมี แปดสิบสอง ใช่ป่ะตอนนี้เหลือ หกสิบหก อันนี้ขนาดเราถ่าย ทั้งรูปเอ่ยถ่ายวิดีโอเอ่ยลดแค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เองนะทุกคนก็คือคุ้มมากครับทุกคนครับก่อนจากกันวันนี้นะครับผมถ้าใครสนใจเล่นจริงหรือทดลองจริงเพื่อนซี้ของบอสคนนี้นะครับผม Samsung Galaxy เอ ห้าสิบสอง นะครับสามารถไปทดลองได้ที่ Samsung Experience Store นะครับผมแล้วก็ยังมีเพื่อนเขาอีก สอง รุ่น ก็คือ Samsung Galaxy เอ เจ็ดสิบสอง แล้วก็ เอ สามสิบสอง นะครับผมซึ่งข้อแตกต่างของ สอง รุ่นนี้ก็คือ เอ เจ็ดสิบสอง ก็คือเหมาะสำหรับสายเกมเมอร์เล่นเกมแบตอยู่นานได้ทั้งวันนะครับผมแล้วก็ เอ สามสิบสอง พิเศษเลยก็คือราคาไม่ถึงหมื่นนะทุกคนไม่ถึงหมื่นนะครับซึ่งให้ภาพที่สดแล้วก็ภาพที่คมชัดมากๆนะครับผมโอเค ถ้าใครสนใจสามารถไปทดลองได้นะครับผมก็วันนี้บอสขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเนื่องจากไม่ไหวแล้ว กลัว vortex นะครับผมโอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย บาย